ก็จะเท่ากับ 20,800 บาท อันนี้เราคิดขั้นต่ำคือกลางๆเอาไว้ต้นละ1กิโลความจริงแล้วมันให้ต้นละ 1.5 ถึง 2 กิโลครับถ้าเราทำดีดูแลปุ๋ยให้น้ำดีนะครับนั่นมันจะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพราะ1ต้นของมะเขือพวงปลูกได้เก็บได้ถึง 3-5 ปีนะครับไม่ต้องไป4เดือน120วันเราต้องปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ต้องครับแล้วเราก็จะมาดูแลตั้งแต่การปลูกนะครับ2เดือนเราจะมาส่งเสริมเรื่องของการแต่งยอดแต่งกิ่งนะครับ4เดือนเราจะมาคุยในเรื่องของการเก็บผลผลิตการแต่งยอดทำสาวเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อเนื่องระยะ 3-5 ปีนะครับเราลดการใช้เคมีเราไม่ทำเป็นออร์แกนิกแต่เราจะทำเป็นปลอดสารเราจะสอนเรื่องของการมีปุ๋ยหมักเราจะสอนให้เรื่องของยาฆ่าแมลงไม่ต้องใช้แต่เราจะสอนให้นะครับแล้วเอาไปฉีดได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อที่ไหนลงทุน59บาทแต่ฉีดได้เป็น50ไร่100ไร่โอเคไหมครับท่านสามารถทำแล้วเอาไปใช้กับพืชทุกท่านได้ทุกพืชทุกดินเราไม่ห้ามแต่เราจะส่งเสริมให้นะครับเรื่องของ การฉีดป้องกันแมลงด้วยแล้วก็จะส่งเสริมการแนะนำด้วยสอนด้วย
การจำกัดนะครับบ้านหนึ่งต้องปลูกเท่าไหร่
เราไม่จำกัดครับหนึ่งอยู่ที่ความพร้อมของพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าพร้อมเท่าไหร่2ไร่3ไร่นะครับแต่ถ้าปลูกถึง5ไร่ถึง10ไร่ขึ้นไปท่านต้องมีคนช่วยเก็บ เพราะต้องเก็บทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่ามันจะเก็บเดือนละครั้งไม่ได้มันจะแก่ทิ้งนะครับเพราะเราเอาลูกเขียวประมาณ70และ 80% เพื่อมาทำเป็นชาเป็นไหมครับแล้วเวลาเก็บให้เราไม่ต้องเก็บทีละเม็ดเก็บเป็นพวงมาเลยครับตัดไปเลยเราเอาทั้งพวงสดลูกเล็กลูกใหญ่เราเอาหมดครับไม่ต้องคัด นะครับทำเป็นชา มันก็อากาศปลูกง่ายเป็นพืชที่หนึ่งปลูกง่ายโตไวใช้น้ำน้อย แล้วก็ทนต่อสภาวะอากาศที่ร้อนแล้วโรคก็มีแต่โรคราแป้งอย่างเดียวนะครับราแป้งเกิดจากใบอ่อนไม่ใช่ใบอ่อนต้นเกิดจากใบแก่ที่เหลืองมันก็เด็ดทิ้งซะแล้วเราไปเก็บมันก็จะไม่ค่อยเกิด
ก็เป็นการส่งเสริมที่ดี
สอบถามได้นะครับเบื้องต้น
เชิญครับเชิญครับสอบถามได้เลยนะ
ถามได้นะถามได้
ตรง
4,500 บาทเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยลงทุน 4,500 บาทแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเราแถมปุ๋ยแถมต้นกล้าแถมฮอร์โมนการฉีดป้องกันแมลงมาให้เรียบร้อยครับระยะการเก็บครั้งแรกท่านเพียงพอเลยไม่ต้องลงทุนเพิ่มใช้แค่แรงงานท่านที่มีอยู่แค่1ไร่ก็พอแล้วครับ
4,500 บาทต่อไร่
ครับ 4,500 บาทต่อไร่ใช้เวลาเก็บอายุการเก็บเกี่ยวก็ 3-5 ปีแต่การเริ่มต้นเก็บก็คือ 4 เดือนครึ่งถึง 5 เดือนเริ่มเก็บแล้วเห็นไหมครับว่า4 เดือนครึ่งถึง 5 เดือนท่านคืนทุนเรียบร้อยกับการเก็บครั้งแรกที่เหลือคือกำไรของท่านต้องดูแลนะครับแล้วการรับซื้อไม่ต้องห่วงครับมีรวมกลุ่มรวบรวมไว้เราถอยรถมารับซื้อนะครับเรามีโลจิสติกอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะ contact ได้เลยอันนี้นะครับ
หนึ่งไร่นี่ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับต่อรอบตอนเก็บหนึ่งครั้ง
เก็บหนึ่งครั้งสมมติว่า1ไร่จะได้400ต้นต้นละ1กิโลก็ได้400กิโล 400กิโลคูณด้วย13บาทที่ราคาประกันรับซื้อก็เท่ากับ
อ๋อสิ
5,200 บาทต่อไร่ ต่อรอบต่อสัปดาห์
ประมาณ400กิโลใช่ไหมครับ
ครับ 400กิโลครับ
ราคาประกันอยู่ที่
13บาทครับ
มีแนวโน้มจะขึ้นไหม
ขึ้นครับ
อันนี้
คือช่วงเวลามันจะมีอยู่2ช่วงที่การขึ้นก็คือ 1ถ้าหน้าฝนนี่เต็มแม็กอาจจะ13บาทแต่ถ้าหน้าแล้งกับหน้าร้อนอาจจะขึ้นได้15นะครับเป็น25
อ่าใช่ อ๋อ
35เราขึ้นให้ครับเราจะมีการแจ้งไปที่กลุ่มครับว่าสหกรณ์ว่าจะมีการขึ้นราคาช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้นะครับ
อ่าถูกต้องใช่ อืมอันนี้ใช้สายพันธุ์อะไรอะครับ
เป็นสายพันธุ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นคนมีพ่อพันธุ์ให้เราชื่อสายพันธุ์ระวีตามยี่ห้อชาเลยครับ นี้เลยครับ
แล้ววี
ใช่ครับอยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตร
อืม
พันธุ์มันอยู่ครับเพราะเป็นพันธุ์ที่ไร้หนามเปลือกบางมีรสชาติหอม
แล้ว
ครับ
มีข้อผูกมัดอะไรไหมครับ
ข้อผูกมัดไม่มีครับถ้าคุณจะเลิกได้แต่ให้เก็บสักครั้งสองครั้งแล้วคุณคืนก่อนแล้วก็เลิกไปเลยเราไม่ห้าม นะครับแต่ที่สำคัญคือว่าห้ามไปขายตลาด มาขายให้เราแค่นั้นเองครับ
อืม
เพราะเรามีตลาดอยู่5กลุ่มหลักๆนะครับ5กลุ่มใหญ่ๆเลย1ด้านแปรรูปเป็นชานะครับ2แกงเขียวหวานกระป๋องส่งออก3ด้านห้างวัสดุสินค้า
อืม
4ใช่ไหมครับด้านผลสดตลาดสดเรามีอยู่แล้วอันที่5ก็คือตัวนี้ครับเราส่งออกตัวนี้
ครับ
อบแห้งและส่งออกด้วยพาราโบลานะครับ
อืม
เรามีตลาดเพราะว่าในส่วนเครือญาติของบริษัทก็คือ กะทิชาวเกาะเพราะฉะนั้นเรื่องของ มาตรฐานเรื่องของตลาดไม่ต้องห่วงครับเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว นะครับ
ที่บอกว่าคุณภาพของ มะเขือพวงอะครับที่บอกว่าไซส์บางทีมันเป็นพวงใช่ไหม
ครับ ครับ
มันจะมีไซส์มันแตกต่างกันนะครับ
เอาหมดครับเล็กน้อยเอาหมดเลยครับไม่ต้องผ่า
ก็คือเอาขอให้มันถึงอายุเก็บมันใช่ไหมครับ
ครับอายุเก็บเอามาเลยครับเพราะถ้าตัดแล้วมันในพวงหนึ่งเนี่ยมันจะมี
อืม ลูกเล็ก
เขียวเขียวนวลเนี่ย
อ่า
70-80 อาจจะมากกว่าหรือว่า 30ลูก20ลูกอาจจะมีอยู่
ครับใช่
อาจจะมีเล็กๆคนมา
สิบ
3-4 ลูกเอาหมด5ลูกก็เอาหมดครับแล้วเอา
อันนี้คือ
อืม
เม็ดออก
รับซื้อผลสดใช่ไหมครับ
ครับต้องซื้อผลสดครับนะครับ
อ๋อ
กว่าจะได้แห้งเนี่ยประมาณเกือบ10กิโลต่อได้1กิโลนะครับอบแห้งแล้วอะพาราโบลาแล้วที่เฉลี่ยก็ประมาณ6กิโลต่อ1หรือ5กิโลต่อ1
แลกเนื้อ6 ต่อ 1เหรอครับ
ครับ ประมาณนั้นครับผม
อ๋อ
สรุปว่าแล้วถ้าสนใจจะมีการติดต่อกันยังไงก็ขอ
ที่ทางสหกรณ์
แนะนำมาแล้วก็ผมจะได้ปรึกษากันต่อเพราะว่าเขาน่าจะไปกัน
ครับ ก็ติดต่อที่หัวหน้าได้ครับ
ไม่ได้ต่อเนื่องน่าสนใจอยู่ครับเรื่องที่เขากำลัง
ครับ
ขอเบอร์โทรขอชื่อ
อธิบาย
เอาอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวเป็นไงให้มาติดต่อกับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเราเนี้ยเดี๋ยวเราจะส่งเสริมไปเพราะว่าเราจะใช้องค์กรหลักของเราก็คือใช้สหกรณ์ของเราในพื้นที่เป็นตัวขับเคลื่อนลงสู่สมาชิกนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรา
ครับถูกต้องครับ
รับองค์ความรู้จากทาง
ครับ
ทางออนไลน์ไปก่อน
ก็สนใจผมสนใจครับ
นะครับ
เดี๋ยวสนใจ เนี่ยครับเขาเลย
ขอ อนุญาตหัวหน้าเดี๋ยวมีโอกาสแล้วก็รวบรวมสมาชิกไว้การประชุมไว้20 30 50 คนนะครับแล้วเราก็จะมาให้ความรู้พร้อมๆกัน
อ่าโอเคแต่ละเอียด
ดีครับดี
ใช่ครับ
นะครับสนใจครับ
เดี๋ยวขอนำบัตรขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อย
อ๋อได้ครับถ้าจดเลยก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกตอนนี้เลยครับ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ
094นะครับ094
ครับ
094 928 9642ชื่อกิตติสันครับ
ชื่อคุณกิตติสันครับ
ครับกิตติสันหรือถ้าไม่ได้ก็ติดต่อที่หัวหน้าได้เลย
ขอเบอร์อีกครั้งจดไม่ทัน
094 928 9642ครับ
แต่ว่า
หรือติดต่อที่หัวหน้าก็ได้
ทุกคนให้มาผ่านที่หัวหน้านะครับ
ครับผ่านที่สหกรณ์ราชการครับ
ครับเดี๋ยวรวบรวม รวบรวมที่หัวหน้าแล้วกันครับ
ครับ
ครับได้ครับ
ได้
ถ้า
สนใจ
มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ
เดี๋ยวเราจะขับเคลื่อนร่วมกันทั้งจังหวัดกาญก็แล้วกันนะเ
ครับ
ครับนี่ครับ
ป็นโครงการเกษตรโลกใหม่
ตอนนี้
เพราะว่า
นี่แหละ
ขอโทษขออนุญาตครับหัวหน้าตอนนี้ที่เราขับเคลื่อนเป็น
ตลาดรองรับแน่นอน
รูปธรรมแล้วก็คือของอุบลราชธานีหนองบัวลำภูขอนแก่นนะครับแล้วก็สกลนครนะครับที่เป็นรูปธรรมในของกลุ่มเข้าไปส่งเสริมตรงนี้นะครับ
อืม
ต้องการพื้นที่เยอะครับต้องการพื้นที่เยอะ
ให้เราอบรม conference กันต่อนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วติดต่อ
ตรงนี้เอาให้พอเราได้มีความหวัง
โอเค
ได้มีความรู้ว่าเราจะกลับมาทำการเกษตรเรามีเกษตรโลกใหม่เอาไว้ให้ใช้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ทางเลือก
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ด่านมะขามเตี้ยก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ